สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรัสลินพิชิตชัยรอดค่ะ เย้ วันนี้นะคะจะมาทำทำอะไรก็ไม่รู้นะนี่เราก็จะมารีวิวสลามสลามนะชื่อในหม้อ มันแบบเนื้อไม่ดีแล้วก็ยืดไม่ได้นะคะเราทำเองนะทำตั้งแต่ว่าเมื่อวานนี้นะ ก็เราจะมาดูว่าถ้ามันใส่น้ำลงไปเนี่ยน่าจะแบบยืดได้หรือไม่ก็เนื้อดีขึ้น เราไม่รู้นะคะว่าจะเป็นยังไงเรามาใส่น้ำกันดูดีกว่านะ เออ แต่พัดลมก็ นี่ไปนิดหน่อยจอนะ นี่ค่ะเราจะใส่ ประมาณนี้ประมาณนี้จุดนิดเดียว เออต้องเอามาใส่ในหลุมนะ หลุมอามาลาฮิตจะบิจะบิ นี่ค่ะใส่หลุมไปเรียบร้อยแล้วนะ
บางอัน
เราก็ต้องทำการนวดค่ะ
บางมุ่นนั่นมันเป็นอะไรแบบนี้
เราไปเห็นทุกคนนะคะที่
ฮะ
ทำการนวดแล้วมันเหมือนแบบเมือกค่ะ
ย่างกูสู้ประชาไปได้แต่ว่ามันปวด
อี เฮ้ยแต่มันยืดได้นะ ยืดได้เลย
สิปวดขาตายคือบ่เฒ่า ฮะ
มันจะเนื้อจะเหลวขึ้นนะคะแล้วมันแบบ เนี่ยมันจะขาดง่ายดูดิ
เป็นปวดขาตายคือบ่ ของ
<coughs> มันจะขาดง่ายมากเลยนะเนี่ยขาดเลยเห็นไหม ขาดอ่ะ
บ่พาไปหาหมอ
เนื้อไม่ดีอ่ะ
เขาตะเพียกเป็นอะไรปวดขาตายคือกันตัว
นี่ค่ะ ก็จะไม่ใส่น้ำเยอะมาก แต่มันก็จะไม่กลายเป็น
บ่รักษาเลย
โอเคค่ะ นี่จะต้องขยำค่ะขยำก็ ขยำให้มันเข้ากับน้ำนะคะ <laughs> มันแบบ ทำอะไร เฮ้ยแต่มันเฮ้ยแต่มันแบบ
บางหำ บางหำเป็นอะไรเจ้า
เฮ้ยเหนือขึ้นอะ
เออปวดแล้ว อยู่ดีๆก็ปวดตึง
แผล นะ แผลไม่ได้
ปวดแล้วก็บวม
เย้
เลือดก้อน
ยืดมา
แม่นั่น
นานมากเลยนะ
รู้ว่ามันเป็นนิ่วแล้วคันผ่าข้างนอกก็สิบ่ บ่เจ็บตนเจ็บตัวบ่ระบมทางนี้ที่เหลือขาว เอาไปอะไรแล้วมันเมื่อย
ใครอยู่ไหมเฮ้ย ให้มันไหนไม่ต้องรับกับขี้เกียจ
มัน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 ระบมทางในมัน
ต้องทำเป็นหลุมๆแบบนี้นะ
กระดูกกระเดี่ยวมัน
ใส่ หลุมๆลง แล้วก็ใส่น้ำลงไปอีก
ลูกกับอีมันแล้วก็ทางคนว่าหาทำงานก็ให้เขาไปทำงาน
ไม่นิดแหละอันนี้ไม่นิดแล้วจริงๆนี่มันเหมือนเมือกเลย
เขาเฒ่ามาเขาก็สิเลี้ยงชีวิตเขาจะเขาเป็นไปตามวงจักรของ
โอเคค่ะเราก็ต้องการทำการนวดนะฮะ
แล้วพอในเสงเราก็ยังได้หยุดอยู่สิบกว่าปี
นวดมันนะฮะเฮ้ยมันเริ่มแบบเออดีอะ
เราเศร้าตั้งแต่อายุหกสิบ
แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆขาดอืม เข้าใจดีค่ะ นี่เฮ้ยมันบีบแบบฟินมากเลย
ผู้แล้วเขาบอก
ก็ตอนนี้ยังไม่มีไมค์ตรงนี้นะถ้าถ้ามีแล้วนะคะจะมาเปิด
เอาว่าลาดตะวันมันก็สิเศร้าแก่กันเบิดทุกคนตัว
เปิดเผยนะโอเคค่ะจะมายืดกัน
บ่เอาก็สิบ่เอาแต่อีอัน นั่นกูก็เป็นหมอตัว
หนึ่งสองสาม
นอกนั้น
อีต้องใช้แรงนะจะใช้แรงมากนี่ได้แล้ว
ญาติ อยู่อุดรก็ให้เบิดทุกคนนั่นล่ะบ่ได้ให้ไตม่อนกับ้อีอันบัวนี่ล่ะ
สลามของเรา เย สลาม
กับบักเอก
ตืดดืดดืดตืดดืดดืดตืดดืดดืดใครโทรมาแล้วได้สลามสลาม
บางอันทองแดงเป็นอะไรเมาอยู่แล้ว
สลาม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 ราม
ยันแม่นทองแดงเอาอันซอยแขนแม่อยู่สองบาท
โอเคนะคะเมื่อกี้มีคนโทรมานะคะ ก็ตัดคลิปนะ อียาอุ้ย
มันมาหากู
แล้วก็มาต่อ
ซอยแขน
ใช่ค่ะจะมานวดในหม้อนะ
ผู้ใด
นวดในหม้อนะเห็นไหมทุกคนจะมีมือนะ
เอ๊ะ
ต้องบิดไปบิดให้มันแบบเหมือนแบบเข้ากันเฮ้ยมันมันเหมือนมากเลย
เหี่ยวเหี่ยวทั้งใส่ เอาอันเอามาพกไว้นั่น
มันไม่ใช่มันมันกาวกาว กาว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 
บอกทั้งสายยางสายยางเอาไว้ใส่
เราไม่ใช่ชูนิ้วเลยนะชูนิ้วชี้นะ
ไว้แอวนั่น
เย้ โอ้ยืดใจจริงๆเลย
เป็นจังซั่นตลอดเลยบ่
สลาม
ลำบากเนาะหลานเอ
สล้ามเย้
ย
ว่าคลิปนี้ก็คงจะสี่นาทีเนาะ ดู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป ก็ทุกคนอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะเอ้ยน้องหรือเปล่า เลยหรือเปล่าก็อุ้ย ค่ะใช่
มาแล้วเป็นบ่
แล้วก็จะมาใส่น้ำไง ใส่น้ำเอามารีบเอามารีบเอามาอุ้ย เราเคยเห็นเพื่อนคนนึงนะคะเขาใส่น้ำแบบมันมันเหลวอ่ะ เฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เฮ้ยนั่นน่ะ
บ้านเขาจะไปครอบครัว
ฟังเสียง เฮ้ยฟินอือฟินฟินเปอร์นะโอเค ให้มันปิดอยากให้มันเข้ารูปเข้าทรง อู้ ใส่น้ำในนี้ป่ะเนี่ยมันมีน้ำอยู่ในนี้
จะโมงแล้วล่ะลูกยายสิ หุงข้าว
ห้าโมงกว่าแล้ว
เนาะ ห้าโมงก็ลงกินข้าว
ห้าโมงยี่สิบแล้ว ก็ถ้ามีพูดภาษาอีสานก็ขอโทษนะคะ นี่ค่ะเป็นสลามยืด เท่าหัวไหมไม่เท่าอ่ะ เท่าตัวเท่าป่ะยี่ ส่วนนี้ไม่ติดนะส่วนส่วนนี้ก็ทำมาจาก ธรรมดาเฮ้ยมันติดมือ โอเคเราต้องมาทำหลุมบ่อได้ได้ได้ เฮ้ยเนื้อมันเงา เงาจริงๆเดี๋ยวเราขอทำเป็นหลุมหลุมบ่อแล้วก็มาใส่น้ำเว้ย น้ำใส่น้ำนี่ไงนี่ไง นี่ ใส่น้ำพอประมาณไม่พออันนี้ไม่พอเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสลามเขย่านะคะห้าร้อยครั้งมันจะเกิดสลามเปล่านะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นในคลิปคนอื่นเขาทำกันอ่ะเออ ก็จะเป็นนะ โอ้ยเสียงแตกด้วยดูดิ เปะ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 ไปเลยดิเปะเปะ นี่ค่ะเหมือนมัดเมโลเลยดูสิเอามายืดเล่น นี่อันนี้เนื้อเหมือน มัดเป็นโล่เลยนะคะดูดิ เราเคยเอามัดเป็นโล่ของกินกินนะคะมาเล่นด้วยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนอ่ะ ใส่พัดลม ใครเสียงได้ยินเสียงพัดลมไหม นี่เนี่ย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 อู้ ดูหน้าตัวเอง โอเคแล้วก็ต้องใส่ไป ต้องมาคนในนี้อีกนะในฝาเนี่ยดูดิมันจะมีน้ำนะ เฮ้ยมันเหมือนมากเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยมัน เฮ้ยมันเฮ้ยมันยืดเร็วขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ย โอเคค่ะ ยังเหลือเยอะเลยนะในน้ำเนี่ยโอ้โหใส่ได้ที่ตรงนี้ก็เยอะ คนคนคนแล้วก็คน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 ก็คือมนุษย์คนก็คือมนุษย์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 มนามนามนุษย์นะฮะ นี่ นี่มันเข้ากันอ่ะ นวดแบบเนี้ยหรือไม่ก็นวดแบบนี้ก็ได้ใครมีวิธีนวดก็ ก็ทำคลิปต่อกันได้นะ ใคร อย่าลืมนะคะกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะยังไม่จบคลิปนะโอ้แปดนาทีแล้วอ่ะมา ฉันทำเพื่ออะไรอ่ะ นี่บึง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  เพชราเพชรา โอ้ย ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <coughs> อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมนะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพื่อสลามเลยนะเนี่ยสลามมันบอกว่า นี่ฉันอะอยากได้มีคนกดไลค์เยอะๆเข้าใจไหม ก็ตามนี้เลยนะคะสลามบอกเองอะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะบ๊ายบายพอแล้วฉันพูดเอง โอเคค่ะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้ อุ้ย ไปแล้ว เย้วู้ฮู้